แหย่ไข่มดแดงค่ะ แหย่ไข่มดแดงด้วยจ้า ควม ได้บ่ <laughs>
มีบ่ล่ะ
ไม่มีไข่เลยนะแม่นะ โอ้ยมดกัด แหย่มดแดงค่ะหนุ่ยหันหน้ามา พอแล้วมดกัดมดกัดมดกัด พอแล้วไหม มองไม่เห็นเลยหนุ่ย
อะไร
มือมันกระเด็นใส่เธอได้นี่
นั่นนั่นใส่กระมังเท่ใส่ แกงมันแกงบ่ได้ใส่ ตัดออกใส่ อ่อนโพด ปล่อยสิ
โอ้ ระวังมันกัดเธอนะ มันกัด ได้อีหยังล่ะเธอ ได้อยู่ ได้แมงได้โต้มัน แม่น